สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงความเชื่อมโยงนะครับของตัว ยู เอส ten year yield นะกับ ดี เอ็กซ์ วาย แล้วก็ตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตโดยรวมนะครับ เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นที่มาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ภาพรวมของตลาดคริปโตก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นในภาพตอนนี้นะที่แชร์หน้าจอตอนนี้นะราคา Bitcoin วิ่งอยู่ที่ประมาณสัก หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับยังไม่สามารถที่จะทะลุนะครับที่แนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะที่ระดับประมาณสัก หกหมื่นแปดพัน ตรงนี้นะครับ ซึ่ง การปรับลดนะพูดถึงทางด้าน macroeconomic นั้นเนี่ยการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับโดยธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟดนั้นเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่กระทบนะครับต่อ สินทรัพย์นะไม่ว่าจะเป็นหุ้นพันธบัตรหรือตัว Bitcoin ก็ตามนะครับเฟดเองได้ตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยนะเพื่อที่จะ เรียกว่ากระตุ้นนะครับเศรษฐกิจนะครับหลังจากที่เห็นการเติบโตชะลอตัวนะครับแต่การลดดอกเบี้ยครั้งนี้นั้นเนี่ยก็กลับทำให้หลายคนนะสงสัยว่า ตัดสินใจเร็วเกินไปไหมนะเพราะผลที่ตามมานะก็คือว่า ผลตอบแทนนะครับของอัตราดอกเบี้ยระยะยาวนะหรือว่า ยู เอส ten year yield นั้นเนี่ยกลับปรับตัวสูงขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้นั้นเนี่ยก็เป็นสัญญาณนะว่าตลาดนั้นเนี่ยยังคง ไม่มั่นใจนะว่าเศรษฐกิจจะชะลอตัวหรือไม่นะ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงกันยายนที่ผ่านมานะเฟดเองก็ได้ตัดสินใจที่จะ มีการลดดอกเบี้ยลงไปนะครับที่ระดับ ห้าสิบ basis point นะหรือว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่มีการหลังจากที่อัตราการว่างงานเองนั้นเนี่ยก็มีการเริ่มนะที่จะขยับนะครับจากจุดต่ำสุดที่ระดับ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผ่านมาที่ระดับ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ กราฟที่โชว์ให้เพื่อนเห็น สีม่วงตรงนี้นะครับก็คืออัตราการว่างงานนะของทางสหรัฐอเมริกานะครับ มีการขยับนะที่ที่ระดับต่ำสุดนะในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะไปจนถึง สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ก็ลดลงนะย่อตัวต่ำลงมาตอนนี้เล็กน้อยนะอยู่ที่ระดับ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับการเคลื่อนไหวของตัวเลขเหล่านี้นั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสร้างความสับสนให้กับตลาดนะเพราะในขณะที่อัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นนะจากจุดต่ำสุดที่ระดับประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับไปจนถึง ตอนนี้เองเนี่ยอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ย แต่ จี ดี พี ของสหรัฐอเมริกายังคงโตอย่างต่อเนื่องที่ระดับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นอัตราที่ค่อนข้างสูงนะทำให้เกิดคำถามเหมือนกันนะว่าจนถึงตอนนี้เองแล้วนั้นเนี่ยเฟดลดดอกเบี้ยเร็วไปไหมนะหรือว่าการลดดอกเบี้ยเป็นการพยายามที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ และการเคลื่อนตัวนะของ Yield Curve นะหรือว่าเส้นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนั้นเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดที่สำคัญมากนะมันสามารถ บอกถึงการคาดการณ์ของตลาดนะเกี่ยวกับอนาคตของเศรษฐกิจด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะเมื่อ Yield Curve กลับด้านนะครับก็คือ ตัวอัตราผลตอบแทน พันธบัตรรัฐบาลระยะสั้นให้ผลตอบแทนมากกว่าพันธบัตรระยะยาวนะครับหรือที่เราเรียกว่า inverted yield curve นั้นเนี่ยก็มักจะเป็นสัญญาณเตือนนะว่าเศรษฐกิจอาจเข้าสู่ภาวะถดถอยนะ ซึ่งเราเคยเจอภาพแบบนี้นะถ้าไปย้อนกลับไปดูในช่วง recession ในช่วงปี สองพันเจ็ด นะครับก็จะสังเกตเห็นนะว่าเป็น inverted yield curve นะแบบนี้นะผมตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริการะยะสั้นนั้นเนี่ยสูงนะครับกว่าระยะยาวเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงประมาณสัก สองพันเจ็ด นะครับ และก็ในช่วงประมาณสักปี สองพัน นะที่เกิด recession นั้นเนี่ยผลตอบแทนระยะ สั้นผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้นนั้นเนี่ยผลตอบแทนมากกว่าระยะยาวนะก็ เป็น inverted yield curve นะครับ แต่ตอนนี้เองนั้นเนี่ยเราเริ่มจะสังเกตเห็นนะว่า yield curve นั้นเนี่ยเริ่มกลับสู่ภาวะปกตินะจะสังเกตเห็นนะว่าตัว ผลตอบแทนพันธบัตรระยะผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริการะยะสั้นอย่างเช่น สองปีหรือสามปีเนี่ย เริ่มให้ผลตอบแทนที่น้อยนะกว่า ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสิบปีหรือยี่สิบปีแล้วนะครับ ก็ดูเหมือนจะเริ่มที่จะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะหลังจากที่กลับด้านมาเป็นเวลานานนะครับ อัตราผลตอบแทนระยะยาวก็ กำลังปรับตัวสูงขึ้นนะครับซึ่งบ่งบอกว่าตลาดมีความเชื่อมั่นในอนาคตของเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่แน่ชัดนะว่านี่เป็นสัญญาณของการฟื้นตัวหรือไม่นะ สำหรับตัว Bitcoin เองนะที่ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ระดับประมาณสัก หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเนี่ย ก็มีการเคลื่อนไหวนะครับที่มีความสัมพันธ์กับข้อมูล Macroeconomic นะและตลาดการเงินอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วนะครับ การปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดนั้นเนี่ยก็ทำให้ดัชนีนะครับดอลลาร์สหรัฐนะหรือว่าตัว ดี เอ็กซ์ วาย นั้นเนี่ย แข็งค่าขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ได้ประมาณสักหนึ่งร้อยสี่นะทะลุเส้น ยี่สิบ moving average ขึ้นไปแล้วนะครับ และนั่นก็กดดันนะให้กับตัว Bitcoin เนี่ยอย่างน้อยก็เจอแรงเทขายนะครับหรือยากที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับเนื่องจากดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนั้นเนี่ยก็ทำให้สินทรัพย์เสี่ยงอย่าง Bitcoin ดูไม่น่าสนใจ เท่าไหร่นักนะครับนอกจาก นี้นั่นเนี่ยยังมีความสัมพันธ์นะราคา Bitcoin นั้นเนี่ยยังมีความสัมพันธ์นะครับกับ อัตราการว่างงานด้วยเหมือนกันนะครับ ผมจะ overlay นะตัวอัตราการว่างงาน นะเข้ามากับตัว ราคานะของตัว Bitcoin นะครับ ซึ่งเมื่อตลาดแรงงานนะ แสดงสัญญาณของการฟื้นตัวนะครับ Bitcoin ก็มักจะฟื้นตัวตามนะครับ นะสมมติตัวอัตราการว่างงานย่อตัวต่ำลงนะ Bitcoin ก็ดูเหมือนจะวิ่งขึ้นไปนะ อัตราการว่างงานย่อตัวต่ำลง Bitcoin วิ่งขึ้นไปนะครับ แต่ในช่วงที่ตลาดกังวลเรื่อง การว่างงานนะ Bitcoin จะถูกกดดันและราคามักจะอ่อนตัวลงนะ เหมือนกับที่เราเคยเห็นนะในช่วงนี้นะที่ ตัวอัตราการว่างงานนั้นเนี่ย วิ่งขึ้นไปนะ Bitcoin เองนั้นเนี่ยมีทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงนะ ก็จะถูกกดดันและราคาก็มักจะอ่อนตัวลงนะ แต่สังเกตเห็นนะว่าเมื่อตัวอัตราการว่างงาน ลดลงเนี่ยราคา Bitcoin วิ่งขึ้นไปนะ ซึ่ง ก็ต้องมาลุ้นกันนะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนั้นเนี่ยจะมีตัวเลขอัตราการว่างงานของสหรัฐอเมริกา ออกมานะ เป็นไปได้ถ้าอัตราการว่างงานย่อตัวต่ำลงเนี่ยนั้นเนี่ย Bitcoin จะ พุ่งขึ้นไปก็ได้นะ <coughs> ก็ไม่มีอะไรการันตีนะแต่ข้อมูลตามตามสถิตินะในช่วงล่าสุดเนี่ยก็โชว์ให้เห็นแบบนี้นะ และถ้าเรา ย้อนไปดูข้อมูลในอดีตนะในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ อัตราผลตอบแทน ยู เอส ten year yield นะ จะพุ่งสูงขึ้นนะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ในช่วงตุลาคมนะ ทั้ง สองพันยี่สิบสอง ช่วงนี้นะครับ และก็ สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะในช่วงประมาณสัก เดือนเดือนตุลาคมตัวนี้นะครับก็จะพุ่งสูงขึ้นไป ตอนนี้เองเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นไปนะจริงๆตัว ยู เอส ten year yield เนี่ยก็มีความสัมพันธ์โดยตรงนะกับ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ถ้าพุ่งขึ้นไปเนี่ย ดี เอ็กซ์ วาย ก็วิ่งขึ้นไปด้วยนะเหมือนที่เราเห็นนะเส้นสีน้ำเงินนั่นนั่นเนี่ยก็คือ ดี เอ็กซ์ วาย นะ ซึ่งแน่นอนการที่ ดี เอ็กซ์ วาย วิ่งขึ้นไปนั้นเนี่ยทำก็เป็นแรงกดดันนะให้ราคาของตัว Bitcoin มีแรงเทขายได้เหมือนกันนะครับ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูในช่วงประมาณสักปี สองพัน สิบหก นะก็คือช่วงนี้นะ ตัว ยู เอส ten year yield เนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปนะ ยาวไปจนถึงช่วงเดือนธันวาเลยนะช่วงปลายปีนะครับ ก่อนที่จะย่อตัวต่ำลงนะในช่วงปีถัดมานะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็แสดงให้เห็นนะว่าตลาดกำลังพยายามหาคำตอบนะว่าการลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดครั้งนี้นั้นเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ ถูกต้องหรือไม่นะ <coughs> นอกจากนี้นะเนี่ยก็ยังต้องให้ความสำคัญนะและกับการเคลื่อนไหวของ ตัวดัชนีดอลลาร์เหมือนกันนะครับซึ่งก็มีความสัมพันธ์ กับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาวนะสิบ ยู เอส ten year yield โดยตรงเหมือนกันนะครับหากดอลลาร์ แข็งค่าขึ้นมันก็จะเป็นอุปสรรคสำคัญนะต่อการฟื้นตัวของ Bitcoin นะครับแล้วก็ตัว Altcoin ตัวอื่นๆด้วยเหมือนกันนะ และแน่นอนนะครับตัวเราเองก็ต้องจับตาดูนะครับอัตราการว่างงานนะที่จะมีการประกาศออกมานะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่มีการประกาศตัวเลขอัตราการว่างงานออกมานั้นเนี่ยและมีการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยก็มักจะกระทบนะครับกับตัว Bitcoin โดยตรงด้วยนะครับ สำหรับตัว Yield Curve นะก็ดูเหมือนว่าจะกำลังที่จะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ ซึ่งเราอาจจะได้เห็นกระบวนการนี้ดำเนินไปจนถึงช่วงปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อัตราผลตอบแทนระยะยาวจะสูงกว่าอัตราผลตอบแทนระยะสั้นอย่างชัดเจนนะครับซึ่งนั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีนะว่าเศรษฐกิจกำลังจะฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับแต่ก็ยังมีความเสี่ยงที่ต้องติดตามนะโดยเฉพาะการปรับตัวของตลาดเงินและการเปลี่ยนแปลงในตัวเลข แรงงานของสหรัฐอเมริกาที่จะมีผลกระทบนะครับต่อตัว Bitcoin หุ้นนะแล้วก็ตัวสินทรัพย์ตัวเอาคอยตัวอื่นด้วยเช่นกันนะครับ สรุปแล้วเนี่ยอัตราการเคลื่อนไหวของ Yield Curve นะและการตัดสินใจของเฟดนั้นเนี่ยก็มีผลกระทบอย่างมากนะต่อ ตลาดการเงินและ Bitcoin โดยตรงนะไม่ว่าจะเป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือการตอบสนอง นะครับของ ตลาดนะครับต่อดัชนีดอลลาร์สหรัฐและตัวเลขการว่างงานของสหรัฐอเมริกาทุกอย่างก็มีความเชื่อมโยงกันนะครับผมเองก็จะเอาข้อมูลมาอัปเดตให้เพื่อนฟังกันเป็นประจำนะครับทั้ง ผลกระทบจากในเรื่องของ Macroeconomic นะและก็ เรื่องของตลาดคริปโตเองด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ